วันนี้วันที่ 14 สิงหาคม ผมกำลัง ถ่ายภาพให้ดูต้นไม้ต้นหนึ่งที่ ใน สารานุกรมไม้ไทยเนี่ยเขาบอกว่าค่อนข้างหายากแล้ว แต่ปัจจุบันมีการที่จะเพาะพันธุ์ขยาย มีการอนุรักษ์มีส่งเสริมกรมป่าไม้ก็แจกมาไอ้ต้นนี้นี่ เขาเรียกกันว่า ยมชวน ยมชวนเป็นไม้ที่โตเร็ว ต้นนี้น่าอายุ ประมาณ 2 ปีเศษ ย่าง 3 ปี ต้นไม้ยมชวนเนี่ยจะ ต้นเปลาตรงคล้ายๆกับ ต้นมะฮอกกานี แต่พอขึ้นไปได้อีกระยะหนึ่งมันจะแตกเป็นกิ่งก้าน ที่สวยงาม ในสวนมีอยู่หลายต้นเหมือนกัน อันนี้ได้รับ แจกมาจากพันธุ์มาจากกรมป่าไม้ มันสามารถที่จะอยู่ร่วมกับไผ่ได้ อันนี้ปลูก อยู่ใกล้ๆกับต้น ไผ่ ผากแล้วก็ไผ่เลี้ยง ข้างๆมีต้นสัก ไม้ยมชวน ไม้ที่โตเร็วชนิดหนึ่ง